สวัสดีครับ อีสานในกรุงมื้อนี้มาเบิ่งศาลเจ้าแม่จงอางครับ อีสานมาตอนกลางคืนครับผมเบาเอ็มมา ก็เห็นเห็นโตเบ้อเร่อครับผม อีสานในกรุงเขาก็พามามื้อนี้เอาประสบการณ์มาฝากครับ บางคนก็บ่เคยเห็นเนาะว่าเป็นจั่งใดมื้อนี้บ่าวเอ็มก็พามาเบิ่งครับผม ศาลเจ้าแม่งูจงอางพระรามสองใกล้ๆเซ็นทรัลครับผม
ใส่หน้าตากันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
ข้างหลังเนี่ยใส่มือซอยแต่ของครับ คือคือคือ หาหาดึงดราม่าเอ้าใส่มือมึงอย่างนี้เลยเนาะ
ตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่ครับ
โอเคครับ
ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม มาไหว้มาขอพรครับ เคยได้สองสามหนแม่ขวัญช่วยครับผม มานิดนึงประมาณนี้แหละครับ อีสานในกรุงเข้า เผยแพร่ ความหวังของคนจนครับผมมันเด็กมากอะ คนก็หลายครับ คนหลายคนหลายแต่ว่า คนงามเอาเนาะโอ้ยพอคนงามเอาเอ็มก็จะประมาณนี้แหละครับพอคนงาม นะครับผมโอเคจ้า เข้าไปดูดิ
เออนี่นี่
อืมสวย เขียดอ๋อนึกว่ามาอยู่ ตัวเผือกก็ประมาณนี้เนาะที่เราได้วันนั้น
เออ
อันนี้มาตัวทองดำสลับทอง
มือมือที่มากับน้องโมเห็นบ่
เห็นเห็นแต่ตัวเล็ก
ขนาดตัวเล็กแค่นี้ได้ขนาดนี้
อันนี้ตัวใหญ่โชคใหญ่แล้วล่ะเรา แม่นะ ช่วยอีกสักรอบนะแม่เด้อ ครับอีสานในกรุงเขาประมาณนี้ครับผมมากอะ มาแก้บนเพิ่นนะครับผมโน่นนี่นั่นกะ โอ้ยแม่เพิ่นให้หนึ่งหนึ่งเจ็ดงวดที่แล้วครับผม โอ้ยคนชิงลูกพี่น้อง กับพามาได้ขอได้ก็ต้องมาครับผมอีสานในกรุงเขา บ่ให้งมง่ายเด้อครับเด้อใช้วิจารณญาณสักนิดนึงเพิ่นว่า <laughs> ทุกอย่างต้องเผื่ออานิจจังเพิ่นว่าเนาะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเพื่อกันครับผม ภายในก็จะประมาณนี้ครับอีสานในกรุงเฮา สำหรับเอามาฝากสำหรับคนอาจจะมีภาพยนตร์แน่ สองด้านครับผมสองด้าน ว่า ก่อนสิออกมาหา แม่ขวัญเมื่อกี้กะบ่าวเอ็มก็ลืมให้ว่า แนะนำว่ามันมี อ่า ศาลพระภูมิเนาะอ่านี่คือศาลพระภูมิครับผม ต้องไหว้ด้วยธูปห้าดอกก่อน แล้วก็ ก่อนจากศาลพระภูมิมาก็จะเจอตากับยาย ตากับยายเนี่ยกะ ธูปเก้าดอกครับผม แล้วก็ก่อนอ่าคำหมากคำหยังมาถวายเพิ่นเนาะแล้วก็มา อ่า ด้านหน้านี่ก็คือ ศาลเจ้าแม่ จงอางและลูกแม่ขวัญเพิ่นว่าเนาะแม่ขวัญเนาะ กลับมาเบิ่งกันครับผมนานๆมาสักการะไหว้เพิ่นเนาะ เมื่อกี้บ่าวเอ็มฟ้าวไปโพดเห็นงูออกมาก็เลย ย่าน แฟนเพจบ่เห็นเนาะก็เลยแบบ อ่ะจังไดก็ เอางูมาให้ดูก่อน นี่ก็จะประมาณนี้ครับผม
เรายังมีข้าราชการอื่นเพิ่มอีกไหม มีขอรับท่านเจ้าคุณ
ครับผมตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ วันนี้
ผมอยากจะเสนอขยายพระราช
ออกมากินไก่สดๆครับ
ท่านเจ้าคุณ จะขยายทำไมหลวงสวัสดิ์ เท่านี้ก็พอแล้ว ถึงมันลือ ท่านควรเห็นใจผู้อื่นบ้าง
อีสานในกรุงก็ขอตัวลาไปแค่ซ้ำนี่ครับผม ไว้โอกาสหน้าบ่าวเอ็มพอยังเด็ดๆก็สิเอามาลง ให้แฟนคลับเบิ่งนะครับผม โอเคครับผม ฝาก กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย